สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้มากับเสียงแหบนิดนึงรู้สึกจะเจ็บคอ เนื่องจากเมื่อวานกินของทอดเยอะไป แต่เราก็ยังมีใจอยากมาอัดคลิปทุกคน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทด้วยนะครับ โอเค วันนี้แคทจะมากับเนื้อหา ห้า ข้อไกด์แนะนำลงกาลากอสให้ง่ายขึ้นนะคะ เนื่องจากโหมดนี้เป็นโหมดที่ค่อนข้างจะยากแล้วก็วุ่นวายมี detail เยอะอยู่นะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการเล่นนาน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวดีๆ แล้วก็รู้ข้อมูลที่แคทกำลังจะบอกด้วย ถ้ารู้แล้วก็จะทำให้เราวางแผนและทำอะไรได้ง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วก็เข้าใจระบบมันมากขึ้นค่ะ แคทหวังว่าจะทำให้เพื่อนๆ จบดันได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับข้อมูลและก็เทคนิคเชิงลึกสำหรับการลงกาลากอสแบบเจาะรายละเอียดนะคะแคทก็จะทำอีกคลิปแยกขึ้นมานะคะ แต่ก็อยากให้มาดูคลิปนี้กันก่อน โอเค เราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เพิ่มเติมสำหรับใครอยากดูการลงกาลากอสครั้งแรกในชีวิตของแคทก็สามารถไปดูในไลฟ์ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงการที่แคทผ่านถึงชั้น สี่ แล้วก็จบสุดท้ายแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวแคทจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะคะ ทั้งสองไลฟ์เลย วันนี้แคทเอาโค้ดมาฝากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเติมโค้ดสตรีมเมอร์นะคะก็เอาโค้ดมาฝาก PuddingKat ค่ะ ก็สามารถกดลิงก์ใน description หรือว่าสแกนเนี่ยเพื่อเข้าไปเติมโค้ดได้เลย จะได้ของทั้งหมดตามที่ขึ้นในหน้าจอเลยนะคะ ปังสุดๆ มามาวันนี้สำหรับใครที่อยากเติมเกมแคทมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ร้าน Elastic Shop ครับ แอดมินใจดีมาก ราคาพิเศษ ราคาดี ทักดึกก็ยังตอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย ลิงก์ใน description นะครับ ใครที่บอกว่ามาจาก PuddingKat ก็มีราคาพิเศษด้วยนะคะ เติมเยอะเขาก็ลดอีกนะ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ rate ก็จะประมาณนี้เลยจ้า เบื้องต้นเลยนะคะ กาลากอสเนี่ยเป็นโหมดโหมดหนึ่งคล้ายๆ ระบบไต่หอ โดยจะแบ่ง season ละ สอง สัปดาห์นะคะ หลังจาก สอง สัปดาห์ก็จะ reset ใหม่หมดเลย แล้วก็ถามว่าลงกาลากอสเนี่ยได้ของอะไรบ้างดีไหม ก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยค่ะ เด็ดๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกเดวิมอน ห้า ดาวหรือ scroll แสงมืดนะคะ ข้อควรรู้ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมากก็คือเกี่ยวกับเรื่อง monster ค่ะ โหมดนี้นะ เอามอนลงไปด้วยมากที่สุดถึง สามสิบ ตัวนะคะ ถึงแม้เพื่อนๆจะมีไม่ถึง สามสิบ ก็สามารถลงได้เช่นกัน แต่ว่าจะมีตัวให้ใช้น้อยลงไปนะคะ เป็นไปได้ก็ปั้นตัวมาเจ๋งๆให้ครบทั้งหมด สามสิบ ตัว ก็จะเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีที่สุดค่ะ จะบอกว่าการเลือก monster เนี่ยก็ขึ้นกับตัวหลักที่เราเล่นด้วยนะคะ โดยที่ตัวหลักต่างกันก็จะมีมอนที่แตกต่างกันไปด้วยนะ โดยแคทจะขอแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ตัว Orbia สำหรับใครที่ใช้ main หลักเป็นตัว Orbia เนี่ย Orbia จะเป็นตัว damage เพราะงั้นสิ่งที่เราอยากได้เอาไปกับ Orbia มากที่สุด หลักๆจะเป็น monster สาย support และสายแทงนะคะ แคทแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเลือกตัว support กับแทงให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้มากกว่าสายอื่นนะคะ และใช้ตัวเราเนี่ยเป็นตัว damage อย่างเดียว เหมือนที่แคทได้ผ่านชั้นอ่าสี่แบบยากไปหมดแล้วเนาะมันทำให้เล่นสบายมากขึ้นเลยค่ะ ต่อมาสำหรับตัว Kleaf นะคะ หลักๆก็เป็นตัวละครสายแท้งแต่ก็ยังต้องการ heal บ้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามอนในกาลากอสค่อนข้างจะโหดมาก ดังนั้นสิ่งที่แคทแนะนำก็ยังมี การโฟกัสถึงในส่วนของ support อยู่ด้วยค่ะ ตามด้วย monster ประเภท debuff ต่างๆ หรือ buff ต่างๆ เพราะว่า Kleaf อะถึงจะใส่ stat damage เข้าไปแต่ damage ก็ยังไม่แรงเท่า Orbia นะคะ หรือเรายังสามารถนำตัวประเภท damage ไปด้วยก็ได้ เพื่อช่วยเพิ่ม damage ในทีมนะคะสำหรับ monster ตัวสุดท้ายนะคะ Kina นะคะจะเป็นตัวละครสาย support นะ ส่วนตัวแคทคิดว่า Kina skill ก็ยังไม่พอที่จะ sup ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าถ้าใครได้ดูแคทในไลฟ์จะเห็นเลยว่ามอนทั้ง debuff และอะไรเยอะแยะมาก ยังไงก็ยังไม่พอ ส่วนตัวก็ควรจะต้องมี monster สาย support ไปด้วย แต่ก็ต้องมีตัว ดี พี เอส ไปด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่า Kina เป็นตัว support ทำ damage ไม่ค่อยได้เนาะ แล้วก็ลองมาก็มีตัวแทงด้วยอ่าส่วนตัวแล้วการเล่น Kina ในกาลากอสค่อนข้างมีความยากนะคะ เพราะว่าเราก็ยังต้องใช้อาศัยมอนตัวอื่นในการช่วยอยู่ทั้งหมด เพราะงั้นเราต้องวางแผนในการเลือกมอนค่อนข้างจะดีมากเลยค่ะ ให้ match กับตัวละครของเรา ข้อที่ สอง ก็คือ Magic Order นะคะ Magic Order เนี่ยจะเป็นบทลงโทษสำหรับตัวละครเราแล้วก็ทีม monster ของเราทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมถึง buff monster ฝั่งศัตรูด้วย แต่ว่าแลกกับการที่เราจะได้รับรางวัลจากกาลากอสเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็มีตั้งแต่ระดับ Easy Normal Hard นะคะ เราสามารถเลือกที่จะไม่ใส่เลยก็ได้นะ แต่เราก็จะได้รางวัล ไม่ได้รางวัลเพิ่ม Extra ตามที่มันเขียนเนาะ แต่แนะนำว่าควรจะใส่เพื่อที่เราจะได้รางวัลมากขึ้น เพราะรางวัลในกาลากอสเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ และส่วนตัวแคทนะคะสำหรับการเลือก debuff เนี่ย ถ้าอิงจากเคสแคทเป็น Orbia เนาะซึ่ง Orbia เราเน้นไปทาง damage อยู่แล้ว แล้วเราก็จะเอามาเป็นตัว damage หลักทำ damage ทั้งหมดเลย เพราะแคทจะไม่เอาตัวมอนสาย damage ไป เพราะฉะนั้นแคทจะยังไงก็ไม่จะจะไม่เลือก buff ที่เป็นการลบ damage ของตัวเองเด็ดขาดอย่างพวกลด attack ลด crit rate crit damage อะไรแบบนี้ค่ะแคทก็จะเอาไปเลือกพวกลดเออความแม่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะมีส่งผลได้น้อยที่สุด หรือลด defense เพราะว่ายังไงมันก็ defense น้อยอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวอื่นๆนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า stat หลักของเราเป็นอะไร แล้วเราใส่ debuff อะไรหรือว่าลดอะไรเนี่ยทำให้ส่งผลกับเราน้อยที่สุด เราก็ลองวิเคราะห์คำนวณจาก stat ของเรานะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่ สาม ก็คือด่านต่างๆในกาลากอสค่ะ จะบอกว่าด่านในกาลากอสก็มีอยู่หลายแบบนะ โอเคแคทจะพามาดูเลยว่ามันมีด่านอะไรบ้าง วิธีการดูว่าด่านไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะดูสัญลักษณ์ข้างๆด่านนะคะ อันนี้นะคะ ที่โชว์อยู่ ซึ่งมันจะมีแบ่งทั้งหมด ห้า ด่านค่ะ บอกเลยว่าด่านพวกเนี้ยมันส่งผลกับการเลือกตัวละครมากๆเลยค่ะ โอเค มันมีอะไรบ้างมาดูเลย ก็อันดับแรกด่านรูปดาบคู่นะคะ จะเป็นการต่อสู้กับมอนทั่วไป ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมาก แต่เราก็สามารถเข้าไปกดเช็คว่ามีมอนอะไรในนั้นบ้าง แล้วก็ไปเช็ค skill มอน เพื่อเตรียมตัว monster ที่จะไปกับเราได้ถูกต้องตรงจุดนะคะ ด่านที่สองนะคะ ด่านรูปวงเวทนะคะ อันนี้เป็นด่านที่ดีมากและใครๆก็อยากได้นะคะ ก็คือด่านเลือก buff นะคะ ด่านนี้ไม่มีสู้อะไรเลย มีแค่ให้เข้าไปเลือก buff ก็มี buff ดีๆทั้งนั้น แล้วก็เป็นแบบสุ่มนะคะ ทุกคน ใครดวงดีก็อาจจะได้ ได้ buff ดีๆตั้งแต่เริ่มต้น หรือว่ามี buff ดีๆรัวๆ บางคนดวงเกลือก็ buff ห่วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทุกคนก็ลองเลือกดูว่ามันเหมาะกับเรายังไงบ้าง เป็นไปได้ถ้าในสายของในสายการ ไต่หอเนี่ยถ้ามีอันนี้ก็ต้องเข้าไปก่อนแน่นอนค่ะสามนะคะ ด่านรูปกับดักค่ะ ก็ตามรูปนะคะ เป็นอย่างนี้ ด่านทั้งด่านก็ไม่มีสู้กับมอนเลย ก็จะเป็นการหลบเลี่ยงกับดักต่างๆใน map นะคะ ประมาณนี้ โดยเราจะต้องหลบกับดักและวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยภายในสองนาทีค่ะ ด่านนี้คัดก็แนะนำว่ายังไงเราก็ต้องมี monster ประเภทตัววิ่งไวมา จะทำให้เราเล่นด่านนี้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ใครที่หลบอะไรไม่ค่อยได้ก็อาจจะต้องพกตัวฮิลมาด้วยนะคะ เพราะว่าเลือดก็ยังลดจากกับดักต่างๆเช่นกันค่ะ ไปอีกนะคะ ด่านหีบสมบัติค่ะ ก็เป็นด่านที่แจกของนะคะ แต่ส่วนตัวละคัดไม่ค่อยแนะนำเลย เพราะว่าของที่มีให้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นตามรูปเลยนะคะ ว่าได้หลายทุกคนคิดว่าดีไหม อันนี้ปกติเราต้องใช้ตั้งเป็นพันอันแม่งแจกอยู่ สองสาม อันค่ะ ก็ลองคิดดู ส่วนตัวคัดคิดว่าไม่คุ้มเลย เป็นไปได้ก็เลือกไปด่านอื่นดีกว่าค่ะ ไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็สุดท้าย เอ้ย ยังยังยังด่านห้านะคะ ด่านรูปถุงเงินค่ะ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่มีพ่อค้ามาขายของ โดยของที่ขายก็เป็นแบบสุ่มอีกเช่นกันนะคะ มีตั้งแต่อ่าชิ้นส่วนของ craft scroll แล้วก็ rune ต่างๆค่ะ stat ก็สุ่ม ถามว่าของดีไหม ก็ถ้าเจอ rune stat ดีๆ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ คัดอะจากที่เล่นมันจะมีให้เลือกระหว่างเป็นแบบเข้าด่านหีบสมบัติหรือรูปถุงค่ะ ส่วนมากแคทก็เข้าเรื่องรูปถุง เพราะว่าหีบมันเกลือโคตรค่ะ อย่างที่บอก คือได้ได้หรือไม่ได้ไม่ค่อยต่างค่ะ ก็เลยเข้ามาสุ่มลุ้นของซื้อของดีๆอะไรอย่างนี้ไปใช้มากกว่า โดยของที่ขายเนี่ยก็จะใช้เพชรแดงในการซื้อทั้งหมดนะคะ หกนะคะ ด่านรูปบอสก็ตามรูปเลยค่ะ ข้างในเราก็จะเจอมอนประเภทบอส ซึ่งจะเก่งกว่าปกติมากๆค่ะ ซึ่งด่านบอสเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่บอสระหว่างเดินทางกับบอสตอนจบนะคะ ก็เข้าไปเช็คมันก่อนว่า แล้วก็เข้าไปเช็ค skill ด้วยว่าสิ่งที่เราต้องเจออะไรบ้างเพื่อเตรียมตัว แล้วก็เอาตัว sup แน่นๆสำหรับแคทหลังจากชั้นที่สามขึ้นไปส่วนตัวคิดว่าต้องเอาตัว sup ที่ค่อนข้างแน่นมากๆไปนะคะ เพราะว่ายิ่งมี penalty แบบเลือกแบบยากสุดมาเนี้ยก็คือแบบมอนตีแรงและโหดมากๆเลยค่ะ ก็แนะนำให้จัดเต็มแล้วก็วางแผนดีๆค่ะ สุดท้ายนะคะ ด่านที่เจ็ดด่านรูปเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะ ด่านนี้เป็นอะไรสุ่มนะคะ ก็คือสุ่มจากหกด่านข้างบนค่ะสำหรับแคทก็คือเราก็จะถอด monster ออกทั้งหมดก่อน และเอาตัวเราเข้าไปเช็คอันเดียวว่าด่านนั้นเป็นอะไรนะคะ ถ้าด่านเป็นมอนก็จะได้เตรียมตัวเข้าไปถูกว่าเจอมอนอะไร หรือถ้าด่านเป็นบอสก็เคก็เซตมอนอีกเช่นกัน หรือถ้าด่านเป็นเสาเป็นซื้อขายพ่อค้าด่านหีบสมบัติอะไรเงี้ยก็จะไม่ต้องเอาตัวอะไรเข้าไปก็สบายๆค่ะ ข้อที่สี่ที่ควรรู้นะคะ เราควรจะเช็คเส้นทางการเลือกด่านก่อน ตั้งแต่เข้ามาในชั้นเลยค่ะ ดูว่าเราเนี่ยจะเลือกไปทางไหน หลบเลี่ยงมอนอะไรนะคะ อย่างตัวแคทเนี่ยแคทและหลายๆคนก็คงไม่ค่อยอยากเจอกับพวกอีฟิตนะคะ รู้สึกว่ามันน่ารำคาญแล้วก็ลำใหญ่ดูเรื่องเยอะในการสู้และค่อนข้างจะยากนะ แคทก็ไปเลือกเส้นทางอื่น ก็จะพยายามเลือกทางที่หลีกเลี่ยงนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องดูตั้งแต่ต้นทาง ไม่ใช่เราเลือกมาถึงแล้ว อ้าว ทางเลือกสุดท้ายเหลือแค่อีฟิตทางเดียวอะไรเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นการอะไรที่ไม่ได้วางแผนมานะคะ ก็การเลือกทางก่อนทำให้เราสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ก็หลังจากที่เราเลือกมอนทั้งหมดแล้ว เลือก Magic Order บทลงโทษ รู้ว่าด่านต่างๆเป็นยังไง รวมถึงเช็คเส้นทางของการเดินทาง ก็มาถึงเรื่องการบริหาร Energy Mon นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กาลากอสเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ชั้นค่ะ และในแต่ละชั้นก็แบ่งเป็นห้องย่อยๆ อ่ะ เป็นด่านต่างๆ ย่อยๆ อีกเยอะค่ะ ก็สักประมาณสัก สิบ ด่าน และชั้นสุดท้ายก็มีประมาณ สิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนแล้วก็บริหาร Energy Mon ที่เราเลือกมานะคะ ซึ่งเวลาเราใช้ monster เข้าไปในด่านเนี่ย monster ที่เราใช้เนี่ยมันจะโดนลด Energy ด้วยค่ะ ยิ่งเราใช้นานเล่นด่านนั้นนานเนี่ยมันก็จะยิ่งลด Energy เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ รวมถึงถ้าเราตายหรือแพ้ด่านนั้นด้วยนะคะ ก็จะโดนลด Energy ไปอีกเยอะเลยค่ะ ก็อะไรประมาณนี้ เป็นไปได้การวางแผนนะคะ ในชั้นที่หนึ่ง อย่างตัว Orbia เนี่ยสามารถโซโล่และลงไปตัวเดียวเพื่อตีมอนได้นะคะ ก็แนะนำว่าอยากให้ลงไปตัวเดียวๆเลยค่ะ จะได้ประหยัด monster ในการใช้ชั้นต่อๆไป เพราะว่าช่วงชั้นที่หนึ่งเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามาเจอห้องที่เป็นบอสเนี่ย เราก็อาจสามารถนำมอนเพื่อเข้าไปช่วยได้ ซึ่งมอนที่เราใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเป็นมอนที่เก่งเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าชั้นแรกอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ยากนะคะ เน้นเช็คว่ามอนในด่านนั้นๆเนี่ยมี skill อะไร อย่างเช่นมัน debuff พวก dot เยอะ เราก็อาจจะต้องเอาตัวล้าง buff ไปเยอะตัว heal อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นจะต้องลงมอนทั้งหมดสามตัว เราอาจจะอยากลงแค่หนึ่งตัว สองตัวหรือสามตัวก็ได้ตามความเหมาะสมในด่านนั้นๆนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า ข้อไกด์แนะนำในการลงกาลากอสเพื่อให้ลงได้ง่ายขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นอะไรค่อนข้างจะเบื้องต้นแล้วก็ข้อมูลที่จำเป็นต้องรู้ก่อนสำหรับเทคนิคต่างๆในเชิงเจาะลึกจากประสบการณ์ที่แคทเล่นผ่านชั้นสี่แล้วก็เลือกแบบ hard ผ่านมาแล้วนะ แล้วก็มีการหัวร้อนไปแล้วด้วย ก็จะนำมาทำคลิปแยกมาให้อีกทีนะคะทุกคน แล้วก็ขอบอกไว้เลยว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่ถึงแม้จะยากแต่แคทก็อยากให้ทุกคนลงเท่าที่ทำได้นะคะ เพราะว่ารางวัลเนี่ยมันดีมากๆเลย ยังไงแคทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรอติดตามคลิปต่อๆไปกันหน่อยนะครับ แทนกำลังใจให้แคทด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ แล้วก็อย่าลืมมารอชมคลิปเทคนิคต่อ คลิปเทคนิคในการลงดันกาลากอสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสียงแย่หน่อยรู้สึกเจ็บคอมากๆเลย ก็ไปแล้วครับทุกคนเสียงแปลก เดี๋ยวว่ากันเลยนะ ไปแล้วจ้า มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้